สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบุญวิพัฒน์จุฑางกูล ชื่อเล่นชื่ออาชิ อยู่โรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตครับ อยู่ม.2/1 โครงการสสวทครับ
ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ
ชอบเรียนวิชาวิทย์ คณิต แล้วก็อังกฤษครับ ชอบเล่นฟุตบอล แล้วก็บาสเกตบอลครับ
ทำไมถึงชอบคะ
ได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้เจอเพื่อนครับ
ชอบทั้งกีฬาแล้วก็วิชาการแล้วแบ่งเวลายังไงคะ
อ๋อ ก็เลิกเรียนเสร็จก็ลงมาซ้อมบอลครับ บางวันมีการบ้านก็ทำอยู่ในห้องเลยครับ
แล้วถ้าแบบทำไม่ทันล่ะคะ
ทำไม่ทันก็กลับไปทำที่บ้านตอนกลางคืนครับ หลังซ้อมบอลเสร็จ
แล้วถ้าให้เลือกระหว่างกีฬากับพวกวิชาการเลือกอะไรคะ
อ๋อ เลือกวิชาการครับ
แล้วแสดงหนังนี่อยากเล่นบทอะไรคะ
ไม่รู้เลยอะ ผมนึกไม่ออกเลยอะ น่าจะเป็นพระเอกครับ
ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคย